ฝนไม่ตกครับแถวบ้านฟุกคือยังแบบ
แดดแรง
แจ้งสว่างอยู่เลย จริงๆแบบฮารุกับตะวันมันก็อยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้นะ <laughs> มันจะชอบแบบ รังแกกันนะ ต้องแบบแยกกันอยู่ ช่วงนี้อยู่บ้านทำอะไรบ้างไม่ได้ทำอะไรครับก็เนี่ยแหละครับถ้าวันไหนก็มีเรียนก็มาเรียนร้องเพลงเรียนเปียโนอยู่บ้านก็จะนอนดูแบบซีรีส์อะไรเงี้ย ขอ mini heart หน่อย
ช่วงเนี้ยจริงๆคือมีงานหลายตัวนะครับแต่ก็ต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนเนอะคือพี่โน้ตอะเป็นห่วงยังไงก็คือสำคัญสุดเลยอะก็ต้องเรื่องสุขภาพเนอะก็แบบเป็นห่วงพี่ฟุกเพราะพี่ฟุกก็ค่อนข้าง ภูมิแพ้ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยก็เลยบางงานหลายๆอันนะครับถ้าสมมุติว่าไม่สำคัญจริงๆอะก็ขออนุญาตเลื่อนออกไปก่อนรอให้ดีขึ้นกว่านี้อีกสักนิดนึง ประมาณนั้นแต่จริงๆไม่ได้หายเพราะว่าจริงๆยังมีอีกหลายๆอัน
อืม
ที่ถ่ายแล้วเนาะก็รอทยอยทยอยออกทีนี้เวลาจะออกก็เลยอาจจะต้องแบบดูจังหวะนิดนึงอะครับผมก็เลยยังไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรแต่ว่าไม่หายเดี๋ยวถ้าหลังโควิด ดีขึ้นน่าจะได้เห็นอะไรอีกหลายๆอย่างพอสมควรเลยทีเดียว วันก่อนคุยกับผู้จัดการพี่โอมก็ยังแบบว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเราต้องทำอะไรกันบ้าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ก็หลายอย่างอยู่พอสมควร ยังไงก็ฝากด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวตอนเย็นฝากด้วยเนาะ1 ทุ่ม นั่นแหละครับผม
รายการหนูยังอยู่ดีครับผม ยังเอามาถ่ายบ้าง ออกกำลังกายบ้าง ออกกำลังกายที่บ้านด้วยนะคะ ครับผมก็เดินขึ้นลงบันไดได้อยู่ แนะนำซีรีส์หน่อยแนะนำอ่ะโอ้ฟุกต้องถามทุกคนมากกว่าเพราะฟุกก็ไม่รู้จะดูอะไรเหมือนกันช่วงนี้ ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนกันนะฮะช่วงนี้ใครออกไปทำงานก็ต้องระวังตัวให้มากๆนะครับผม ฟุกโหวต LINE TV หรือยังโหวตแล้วฮะโอเค ฝากโหวตให้ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ช่วยกันโหวต LINE TV ให้กับ ฟุกให้กับพี่อมแล้วก็ให้กับด้ายแดงด้วยนะครับผม ซีรีส์จินยองเหรอครับเออฟุกเห็นอยู่นะเห็นคนแชร์กันอยู่แต่ว่าฟุกไม่รู้ว่ามันคือชื่อเรื่องว่าอะไรอ่ะเลยไม่ได้ตามเข้าไปดูเลย
โอเคถึงบ้านเรียบร้อย
ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เดี๋ยวไว้มาไลฟ์อีกเรื่อยๆสัญญา
เดี๋ยวไว้จะมาไลฟ์อีกนะครับผมทุกคนก็ดูแลตัวเองกันให้ดีๆนะครับผม คิดถึงทุกคนนะฮะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกัน1 ทุ่มวันนี้นะครับผมในไลฟ์
เดี๋ยวเขาพี่ฟูเข้าไปเล่นแท็กด้วย
พาเธอกลับบ้านนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะมาไลฟ์บ่อยๆนะครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะครับถึงบ้านแล้วตอนนี้ เลิฟๆนะครับ
4X 4X
สี่แอค
4X 4X หนึ่ง
หนึ่งสอง
โอเคสวัสดีทุกคนนะคร
บ๊ายบายนะครับไว้เจัอกันนะครับทุกคน
บ